สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านมาที่นี่นะคะ ปากคลองตลาดค่ะแต่ไม่ได้มาเที่ยวปากคลองตลาดนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ เอ่อท่าเรือราชินีเปิดใช้ให้บริการแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูว่าเห็นเขาว่าสวยกันนะคะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันค่ะ เห็นตะกี้สอบถามพี่เขาเขาบอกเปิด เปิดประมาณก่อนปีใหม่นิดหน่อยนะคะอันนี้ถ้าเรานั่งรถ เอ็ม อาร์ ที นะคะเรามาลงสนามชัยเขตนะคะ ก็จะมาต่อขึ้นท่าเรือราชินีได้นะคะหรือว่าถ้ามาลงท่าเรือราชินีนะคะจะมาขึ้นรถ เอ็ม อาร์ ที รถรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ มาลงท่าราชินีแล้วก็มาต่อนี่นะคะสนามชัยเขตนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ท่าเรือกันค่ะ ไปชมกันว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกนะคะนั่งรถไฟนั่งเรือมาแล้วก็มาต่อรถไฟใต้ดินนะคะ ตรงนู้นนะคะตรงที่สะพานเดินเดินข้ามไปนะคะถ้าจะไปวัดกัลยาณมิตรนะคะ กัลยาณมิตรคะก็ไปข้ามท่าเรือตรงนั้นได้นะคะจะมีเรือข้ามฟากไป อ่าตรงข้ามวัดกัลยานะคะ ค่าเรือน่าจะห้าบาทหรือหกบาทไม่แน่ใจนะคะว่า ตอนนี้เขาขึ้นราคาหรือยังนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะคะก็จะมีวัดกัลยามีศาลเจ้าแม่กวนอิมที่เก่านะคะแล้วก็ ซันตาครูซนะคะ โอ้ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปชมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนนะคะว่ามีอะไร เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ นะ ค่ะจะเรือเรือละเรือขาวๆนั่นนะคะจะเรือข้ามฟากไปวัดกัลยานะคะ อันนั้นคือซันตาครูซ อันนั้น วัดประยูน ที่มีเจดีย์สีขาวๆนะคะ อันนู้นวัดกัลยานะคะฝั่งตรงข้ามกัน นี่บริเวณด้านนอกนะคะ ตรงนู้นก็เป็นวัดอรุณนะคะ นี่ค่ะ บริเวณด้านนอกของท่าเรือราชินีนะคะ ตอนนี้สามโมงกว่าเกือบสี่โมงนะคะแดดจะแรงนิดนึง แต่ถ้าเป็น เย็นๆน่าจะสวยนะคะ นั่นจะเป็นโรงเรียนราชินี ถ้าเป็นยามเย็นนี่น่าจะสวยมากนะคะ น่าจะบรรยากาศดีแต่ด้านบนนี้ยังไม่ได้ให้เข้านะคะ น่าจะให้ ลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะนี่เป็นบริเวณด้านบนนะคะ ก็มีคน รอไป ข้ามฟากไป วัดกัลยาเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ศาล เดี๋ยวเข้าไปบริเวณด้านในกัน อ๋อเขาก็จะมี นะคะ ด้านนี้ก็ สวยอยู่นะคะ ด้านขวามือพอเดินเข้ามาด้านขวามือนะคะก็ จะมีให้ชมว่าเป็นท่าเรืออะไรนะคะ ประวัตินะคะความเป็นมา นี่ค่ะ เขาจะเป็นอพอลงเรือแล้วก็ต่อรถแล้วก็ต่อรถไฟฟ้านะคะ ก็จะมีเรือด่วนมา อันนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะคะพี่อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ข้ามฟาก อ๋ออันนี้เป็นเรือท่องเที่ยวใช่ไหมคะตารางของเรือท่องเที่ยว อันนี้ด้านบนที่ตะกี้ที่เราเดินขึ้นไปที่เขายังไม่เปิดให้เราเข้าเนาะ เนี่ยค่ะ จะเดินขึ้นไปด้านบนได้แต่ตอนนี้ด้านบนเขายังไม่เปิดนะคะ
Hat eine neue Telefonnummer. Tippe, um eine Nachricht zu schreiben oder die neue Nummer
อ่า ด้านใน ด้านในเรายังเข้าไปไม่ได้นะคะ
Da, ne? Da steht ja null sechs sechs.
ด้านในข้างในยังเข้าไม่ได้นะคะเขายังไม่เปิดเนาะ
Hier,
แต่ด้านในอลังการ <laughs> สวยนะคะ
hier steht die Objekt null hundertzweiundsechzig drin. Und darunter kann ich, und darunter kann ich dir auch
เรือก็จะมีถ้าช่วงกลางวันมันก็จะห่างๆกันหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นก็ เรือจะวิ่งติดกันหน่อยนะคะ เอออันนี้เรือมาแล้วแต่อันนี้จะไปสาทรนะคะแต่จะกลับนนทบุรีนะคะ อ่าอันนี้ก็บริเวณนะคะ อันนี้บริเวณท่าเรือราชินีนะคะเปิดให้บริการแล้วแต่ยังไม่เปิดในทุกส่วนนะคะ ถ้าเย็นๆอากาศจะดีมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ วัดกัลยาค่ะ